สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang พารวยนะคะ สูตรหวยดีๆนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสอนสูตรรูด สิบเก้า ประตูนะคะ สามตัวล่างของห้อง Lottovip นะคะ อ่าสูตรนี้ก็เหมือนเดิมนะคะแอดจะใช้เลขบวกกันนะคะ เราจะไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี หน้านะคะ อ่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ ห้าสิบเก้า แล้วนะคะของห้องลอตโตนะคะ วันที่ สิบห้า อ่าเดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่าจากรอบ สามสิบแปด ถึงรอบ สี่สิบเก้า นะคะ จะเข้ากี่รอบจะหลุดกี่รอบนะคะ ถ้าเราลงทุน หนึ่ง บาทนะคะ จะเท่ากับ ห้าสิบเอ็ด บาทต่อรอบนะคะ ถ้าเราลงทุน อ่า ห้า บาท จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ ต่อรอบนะคะ อ่า ต้นทุนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ อ่า รูด สิบเก้า ประตูก็คือรูด สาม ตัวล่างนะคะ เป็นพิกัดล่างนะคะ ของห้องลอตโตนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ อ่า มาบวกกัน แอดจะใช้หน่วยนะคะ หลักหน่วย บวกด้วย สาม นะคะ อ่า เราจะนำมาแทงในรอบที่ สามสิบเก้า นะคะ ก็คือ เก้า บวก สาม ก็เป็น สิบสอง นะคะ สอง สาม สี่ นะคะ รอบนี้เข้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ สาม บวก สาม เป็น หก นะคะ หก เจ็ด แปด เข้านะคะ เข้าเด้งด้วยนะคะ ถ้า ถ้าใครรูดแยกโพยก็จะได้เด้งนะคะ ได้สองเด้ง ก็คือมา เจ็ด แปด นะคะ แปดบวกสาม เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ หนึ่ง สอง สาม เข้านะคะ สองบวกสาม ก็เป็น ห้า นะคะ ห้า หก เจ็ด เข้านะคะ อ่า สี่บวกสาม เป็น เจ็ด นะคะ เจ็ด แปด เก้า สมาชิกก็นำไปแทงในรอบถัดไปก็ได้นะคะ ก็คือรอบที่ ห้าสิบ เป็นต้นไปนะคะ เอาสูตรแอดลองไปใช้ดูนะคะ หรือว่าเราไปดัดแปลงใช้กับใช้ได้กับทุกเว็บนะคะ หรือว่าเราจะไปแทงพิกัดบนก็ได้นะคะ แต่ แต่เราก็ต้องดูสูตรด้วยนะคะ ว่ามันเข้าบนหรือว่าเข้าล่างนะคะ เจ็ดบวกสามก็เป็น สิบ นะคะ เราจะเอาตัวท้ายนะคะ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง เข้านะคะ ห้าบวกสามเป็น แปด นะคะ แปด เก้า ศูนย์ เป็นสูตรง่ายๆนะคะ สูตรแอดก็คือดูง่ายมากเลยนะคะ สูตรนี้มันจะไม่ซับซ้อนแล้วก็ ใช้เลขบวกกันแค่เป็นหลักหน่วยหรือว่าหลักร้อยหรือว่าหลักสิบนะคะ เรานำมาบวกกัน เราก็ต้องดูเลขด้วยว่า สูตรนี้มันเข้าไหม ศูนย์บวกสามได้สามนะคะ สาม สี่ ห้า เข้านะคะ หกบวกสามก็เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง เข้านะคะ แอดไม่ได้แต่งเลขนะคะ เป็นของวันที่ อ่า สิบห้า ก็คือจากรอบ สามสิบแปด มาถึงรอบ สี่สิบเก้า นะคะ เก้าบวกสามก็เป็นสิบสองนะคะ สอง สาม สี่ เข้านะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ เจ็ด แปด เก้า สวยงามไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด รอบนะคะ ไม่ ไม่หลุดเลยสักรอบนะคะ สมาชิกก็นำไปดัดแปลงใช้ ได้ทุกเว็บนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี ต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ แอดว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ลงทุนถ้าถ้าเรามีทุน อ่าไม่เยอะนะคะ ก็คือแทงรอบละหนึ่งบาทสองบาทก็ได้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาดูหรือว่ากดติดตามนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ